สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแดงศรีสะเกษ2นะคะ ว่าผลสุกเป็นอย่างไรบ้าง ออกผลรอบแรก ก็จะลองมาเก็บดูค่ะว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าต้องเก็บ ความรู้สถิติ แล้วก็รสชาติ เก็บหน้าเนี้ยรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยกินสักครั้ง ออกลูกครั้งแรกค่ะ ปลูกมาตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกะดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อย่าให้พ่อบ้านแกะดีกว่า แกะให้หน่อยแล้วกันเนาะ ดูไม่เป็นนะคะว่ามันสุกเป็นอย่างไร ก็เลยต้อง ปลูกแบบเดาๆอะค่ะ ครั้งแรก ไม่มีใครทำอะไรครั้งแรกแล้วประสบความสำเร็จหรอกค่ะ อีกลูกนะคะพ่อบ้านบอกว่า3ลูกเนี้ยมันเกิดก่อน ก็น่าจะกินได้แล้วล่ะ พันธุ์อื่นยังกินแล้ว ที่มันติดลูกพร้อมกันนะคะ นะคะ สีเขียวๆ ไม่รู้ว่า สุกหรือยังแต่ลูกเนี้ยสีเพี้ยนแล้วน่าจะสุกแล้วนะ ดูไม่เป็นอะสีแดงอะ เคาะเอาเหรอ อ่ะลองเคาะใหม่ดิ มันแน่น แต่ลูกเนี้ยสุกแล้ว น่าจะได้ทั้ง3แล้วล่ะไอ้พวกนี้ลูกเล็กไหมเหรอเพิ่งห่อ3ลูก เนาะ ได้ผลช้าสุด ในบรรดา3,000ที่F มาพร้อมกันนะคะ ก็จะมีกิมจูแดง แล้วก็พิงเลดี้นะคะ แต่ต้นเนี้ยดูเหมือนจะต้นสูงที่สุดเลยในบรรดา3ต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดู เนี่ยพิงเลดี้ออกลูกแล้วแคระไปเลยค่ะ ต้นเล็กกว่าต้นนู้นนะคะ อันนี้ไปดู กิมจูแดง สูงใกล้เคียงกันค่ะ แต่ความแข็งแรงสู้แดงศรีสะเกษ2ไม่ได้ อันนี้ก็ได้กินลูกไป2รอบแล้วนะคะ ตัวเนี้ยออกลูกเก่งเหมือนกับกิมจูขาวเลยค่ะ แต่ลูกมันใหญ่กว่านะคะ ลูกหนึ่งก็ ใหญ่ก็ประมาณ6ขีด7ขีดขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวจะเก็บ แดงศรีสะเกษ2ไป ล้างแล้วก็ ผ่าชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงผ่าออกมา เดี๋ยวจะเก็บทั้งหมด3ลูก ครัวเล่เก็บ3ลูกเลยใช่ไหม โอเคเก็บทั้ง3ลูกเลยนะคะ ลูกใหญ่เหมือนกันเนาะถ้าเทียบจาก อุ้งมือฝ่ามือนะคะ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ใหญ่แล้วนะคะ ติดลูกยากที่สุดในบรรดา3ต้น บ้าน ขายให้นะคะ ก็จะตัดแล้วค่ะ พ่อบ้านบอกตัดหมดเลย สีมันแปลกๆนะคะ ไม่เคย กินเหมือนกัน นะคะ อีกลูกนะคะ ลูกนี้ค่ะ เนาะ สีแปลกๆไม่รู้ว่ามันสุกหรือไม่สุกมันต้องลองอะค่ะ ตัวเนี้ยการันตีได้ว่าน่าจะสุก แต่สองลูกเนี่ย ไม่ทราบค่ะ เนี่ยเนาะ สามลูกได้สามลูกเลยสามลูกนี้ก็เกือบโลค่ะน้ำหนัก หรือว่าโลหนึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะต้องลองไปชั่งดู เดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็ผ่าชิมนะคะ คราวนี้ จะมารีวิวรสชาติให้ FC ฟังนะคะ ว่า แดงศรีสะเกษ2เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างรสชาติ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นผิวมันแล้วค่ะแล้วนะคะเนี่ย ผิวแต่ละลูกไม่ค่อยสวยค่ะ เหมือนแบบว่าถ้าเป็นผิวมนุษย์ก็คือตกกระนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันสุกไหม จะกินได้ไหมครั้งแรกที่ได้ผลผลิตนะคะ ต้องลองดูค่ะเพราะดูไม่เป็นจริงๆยอมรับ ครั้งแรกที่ปลูกฝรั่งแบบว่าพันแดงทั้งลูกนะคะ แต่คำว่าแดงทั้งลูกนี่ไม่รู้มันเป็นยังไงมัน ความสุกความดิบเนาะ เดี๋ยวจะลองผ่าลูกนี้ให้ชมก่อนนะคะสองลูกนี้เอาไว้ก่อน ลูกนี้มันเขียวสุดเอาไว้ก่อน เปลือกมันจะหนาๆนะเวลาสับลงไป มันเจอเมล็ดด้วย แดงสวยอยู่นะ เดี๋ยวสับอีก มันสุกแล้วเหรอเขามันแดงทั้งลูก นะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวหั่นหมดลูกเลยนี่ เดี๋ยวหั่นหมดลูกเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยชิมทีเดียว อีกสองลูกไว้ก่อน แต่เหมือนสับลงไปเหมือนกับต้องรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ เราดูไม่เป็นจริงๆเผลอๆสองลูกนี่อาจจะยังกินไม่ได้ด้วยซ้ำ เดี๋ยวขอลูกแรกก่อนนะคะ เรียงสวยๆก่อนนะคะจะถ่ายภาพนิ่งไม่ใช่อะไรค่ะ ถ่ายภาพนิ่งเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้จะมาชิมรสชาติ เป็นอย่างไรบ้าง จะชิมทั้งเปลือกก่อนเลยนะคะ ชิมตัวนี้ก่อน กรอบ หวาน แต่รสชาติมันเหมือน ยังไม่สุกมาก เหมือนกำลังห่ามนะคะ ถ้าเป็นมะม่วงกำลังห่าม เหมือนต้องรออีกสัก2 อาทิตย์เหมือนดังว่าแหละ เพราะว่าเวลาเฉาะเข้าไปเนี่ย ปลายมีดเราลงไปเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าผลสุกไม่สุกนะคะ ถ้าผลแบบว่าหามเนี่ยมันจะเหมือนเนื้อมันจะแข็งเนาะ ถ้าสุกเนื้อมันจะนิ่มขึ้นมาหน่อยอีก ระดับหนึ่ง แต่ถ้าสุกมากมันก็จะเละ มันก็จะปะไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้จะผ่ายากนิดนึง ชาติเหรอ เหมือนฝรั่ง พันธุ์พื้นบ้านชนิดหนึ่งอะ จำไม่ได้ หรือว่าเรายังกินไม่สุกมาก เดี๋ยวลองปอกเปลือกออกกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสฝาดที่เปลือก ลองกินเฉพาะเนื้อนะ เหมือนมะเดื่อ <laughs> เหมือนเนื้อมะเดื่ออะ <laughs> ไม่แน่ใจ เอาอีก ถามว่าหวานไหม มีรสชาติหวานค่ะ หวานอมเปรี้ยวเนาะ แต่ถ้าให้เทียบกับหงเป่าสือก็ยกให้หงเป่าสือค่ะ ตัวนี้เนาะ มันน่าจะเป็นฝรั่งไม้ประดับมากกว่า หรือว่ามันยังสุกไม่มาก ลูกเนี้ยดูสุกมากแล้วนะ แต่ก็ยังดูแบบว่ารับรสฝาดที่เปลือก ตอนแรกมันแดงมากเลยนะ แล้วพอเห็นมันเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็เลยเก็บ นึกว่ามันสุกแล้ว มันเปลี่ยนสีมั้งอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆศึกษาไป ก็ถือว่าอร่อยในระดับหนึ่ง รสชาติจะไม่เหมือนกิมจูนะ มันบอกไม่ถูกอะ่ะ ต้องปอกเปลือกกิน เพราะเปลือกมันจะมีรสฝาดที่เปลือก เดี๋ยวลองปอกลูกนี้ดูนะ สัก2 ซีกนะคะ วางไว้กัน ให้ดูเนื้อเต็มๆเวลาปอก อันนี้ของตัวนี้นะ อันนี้เราจะลองกินทั้งเปลือกของรสชาติว่าเป็นยังไงบ้าง รสชาติเดียวกันเลย มีหวานอมเปรี้ยว แต่มีฝาด ตรงเปลือก พอรู้เห็นสีแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าเราต้องเก็บระยะไหน ไม่ลองไม่รู้นะคะ ตัวเนี้ยคำนวณได้เลยอีกประมาณ1สัปดาห์ถึงจะเก็บ ป๋อโอเค ไม่ได้ อร่อยแบบไม่ประดับ อร่อยกว่ากิมจู จะแพ้ของสดชื่น มันจะสดชื่นกลิ่นธรรมชาติ แต่ต้องปอกเปลือก มันฝาดที่เปลือก โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดรีวิวให้ด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยว วันหลังจะมารีวิวผลไม้ ชนิดอื่นให้ชมค่ะ เหลือลำไยนะคะ ติดลูกแล้ว2 ปีเหมือนกัน ต้นแบบ2 ปีเหมือนกันเพิ่งปลูก ยังไม่ถึง3กำลังติดลูกเล็กๆเยอะเลยค่ะ ดกมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ